เอาใจวัยรุ่นทำกินหารถกระบะทำเงินทรงเทพปีใหม่ไม่น้อย วันนี้จัดให้แบบจุกๆ อัปเดตสต็อก D-Max ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้งานสุดๆ และสภาพเนี้ยบเลย รายละเอียดแต่ละคันจะเป็นยังไงนะคะ รอชมคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาเอาใจพี่ๆที่กำลังหารถกระบะไว้ใช้งานไว้ทำกินนะคะ วันนี้น้องกิ่งจัดมาให้แบบสภาพเนียบๆเลยนะ เป็น D-Max ทั้งรุ่นเลยค่ะนะคะ เพราะเรามีรถเยอะมากๆเลยนะ ใครมีแผนอยากจะออกรถนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยแล้วสามารถตัดสินใจได้เลย ติดต่อมาได้เบอร์โทรที่โชว์ไว้นะคะ ใครที่กำลังเพิ่งเข้ามานะคะ หรือว่าเพิ่งได้เคยเห็นคลิปวันนี้นะคะก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีการอัปเดตรถเข้ามาให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้น้องกิ่งพามาอัปเดตสต็อกรถ D-Max ค่ะพี่ๆขาและเป็นเกียร์ออโต้น่าใช้งานสุดๆเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอแนะนำที่คันแรกก่อนเลยนะคะ สี standard นะคะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย แล้วใช้งานได้แบบดีสุดๆเลยนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่แล้วด้วยกับ Isuzu D-Max Highlander มีทั้ง สี่ ประตูและตัวแคปเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ กับคันนี้ค่ะเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ ปี ยี่สิบ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ รถเนี่ยติดแครี่บอยมาให้แล้วพร้อมใช้งานสุดๆเลย เราไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนอีกต่อไปแล้วแจ้งลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงิน เรารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำและทรงเท่ดูสปอร์ตสุดๆเลยแถมได้เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ ระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ รวมถึงตัวจอมีมาให้ในรุ่นนี้แล้วนะ กับราคาที่ต้องจ่ายที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลย ได้ทั้งเกียร์ออโต้ได้ทั้งรถยกสูง สี่ ประตู ก่อนส่งมอบเราจะมีการตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะคะ เราดูแลให้หมดเลยแอร์หลังมีมาให้ถึง สอง ช่อง ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ คันนี้นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่น้องกิ่งแจ้งนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากประหยัดงบอยาก save ลงมาหารถตัวแคปน้องกิ่งมีคันนี้เลยค่ะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า แซด เหมือนกันปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะ เข้าศูนย์ตามรอบเลยนะคะโฉมใหม่ทรงเท่นะคะ รถยกสูงนะ เกียร์ออโต้ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดฟรีดาวน์เรทผ่อนแค่ประมาณ แปดพัน นิดๆเท่านั้นเลยค่ะ เป็นรุ่นที่น่าใช้ เป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆ แล้วรู้สึกว่าตัวแคปยกสูงเราจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่หาอยู่เนี่ยรีบติดต่อทัก inbox มาได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างนะคะ จะเอาไปเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวก็ได้ เขามีตัวเบาะรองนั่งมาให้นะคะ สามารถพาครอบครัวไปด้วย ได้กันทั้งครอบครัวเลยนั่ง สี่ คน ห้า คนเนี่ยไม่อึดอัดไม่แออัดเลยนะคะ แถมด้านหน้าดีไซน์เท่ทรงสวยนะคะ มีจอมาให้นะ แล้วเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่แจ้งผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่คือดีมากเลยนะ รุ่นนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction และสิ่งที่ชอบคือเขาติดแคลิบอยมาให้แล้วนะคะ และแคลิบอยที่ติดมากับรถเนี่ยคือของดีเลยนะ สภาพใช้งานได้ปกติเลยนะคะนะเดี๋ยวเอาไปปรับสภาพให้รับรองว่าก่อนส่งมอบสวยเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องกิ่งมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะ แต่ถ้าใครอยากจะจบสดนะคะ มีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่เช่นเดียวกัน เอามาดูที่สีขาวจอดเรียงกันสามหล่อสามหนุ่มตรงนี้เลย สีขาวมุก ทรงเท่โฉมใหม่ เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นรุ่นที่ปรับโฉม หรือว่าเป็นอีกรุ่น minor change ขึ้นมานะคะ กับคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ไม่เกินนี้ ขอรายได้แค่ สอง เท่าของค่างวดก็ได้เป็นเจ้าของรถรุ่นนี้แล้วนะคะ คันนี้ผ่านการตรวจสอบอ่าโครงสร้างจาก inspection มาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับคันนี้นะอ่ะแต่ว่าน้องกิ่งเนี่ยมีทั้งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ แล้วดูได้รถสวยคุณภาพดีขนาดนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เนี่ยใครหาอยู่มาดูได้เลย ร้านอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงติดต่อหาน้องกิ่งได้เลย กับเลขไมล์ใช้งานแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลนะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ทรงเท่สวยสุดได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วยนะคะ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะ รุ่นนี้เป็นตัว แซด พี นะคะ เปลี่ยนโฉมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วมีอีกคันหนึ่งด้านข้างนี้ กับปี สองพันยี่สิบ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะปี ยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบเอ็ด นะ กับราคาที่ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น แซด พี เหมือนกันนะคะ สีขาวมุกด้วย สวยมากนะ ถ้าได้มาเห็นตัวรถจริงอย่างที่น้องกิ่งยืนอยู่ตอนนี้นะคะ จะบอกว่าสามารถตัดสินใจได้เลยคุณพี่ขา เพราะรถของเราเนี่ยมีการปรับสภาพมาให้บางส่วนแล้ว และเรามีการตรวจเช็คสภาพรถให้แล้ว มีรับประกันโครงสร้าง ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่อง กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้เลขไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น แล้วดูนะ คันนี้ได้พรมไปด้วยเลยรอบคันนะคะ มีพรมมาให้แถมได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงเท่สุดๆเลย พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction สามารถปรับ control และมี cruise control ให้ด้วย นอกนั้นยังไม่พอนะคะ ใครที่สายแต่งเท่แต่งหล่อนะ ติด Kevlar มาให้รอบคันตรงคอนโซลด้านหน้า แม้กระทั่งตัวขอบประตูเนี่ย เจ้าของเดิมเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดกับคันนี้มากๆ ดูแลรถได้อย่างดีมากๆเลย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ให้ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวสี่ประตูเช่นเดียวกันเลย เวลาที่พาครอบครัวไปเที่ยวใช่ไหมคะเนี่ยไปกันได้ทั้งครอบครัว นอกจากจะเป็นรถครอบครัวแล้วยังสามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้ เราขนของใส่ของวางสัมภาระได้แบบเหลือๆเลยกับรถกระบะยกสูงสี่ประตู เจอลมเจอแดดเจอฝนเจอน้ำท่วมไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่คันนี้เอาอยู่ในคันเดียว ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ เกียร์ออโต้ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลค่ะคันนี้นะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย ทางเรามีรับประกันโครงสร้างให้เหมือนกันนะคะอ่ะไปแล้วสีบรอนซ์กับสีขาว ใครหาตัว X Series ทรงเท่สีดำอยู่บ้าง ทางเพชรยนต์ของเรามีให้เลือก สาม คันจุกๆเลยหน้าหล่อๆ ทรงเท่ๆแบบนี้ รถสเปคเดิมโรงงานนะคะกับ Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series ค่ะคุณพี่ขา มีทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง และเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลย ชอบแบบไหนเลือกได้เลย จิ้มได้เลย พอรถสวยทั้งทุกคัน และเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ใช้งานน้อยมาก ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย แล้วได้เป็นตัวชุดแต่งโรงงานติดสติกเกอร์โรงงานมาให้แล้วเท่สุดๆเลย X Series มีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นเลยนะคะ ที่ผลิตออกมาในโมเดลรุ่นนี้นะ เป็นตัวที่โชว์ในเรื่องของชุดแต่ง ได้ชุดแต่งโรงงาน กับราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยจะมีอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด แล้วราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง ราคาห่างกันไม่เยอะเลยนะ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนเลือกได้เลย เดี๋ยวพาดูรายละเอียดด้านในคันนี้นะคะ X Series เขามีอะไรที่แตกต่างบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ตัวเบาะนะเบาะลวดลายพิเศษเฉพาะรุ่นเลย แล้วมีสลักตาตัว X อยู่ตรงหัวหมอนด้วยนะคะ มีทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างด้วยนะ เป็นตัดได้ด้วยสีแดงนะคะของ X Series นะ ดำแดงหล่อเท่สุดๆเลย เกียร์ออโต้ ใช้งานง่าย ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ ดูเอาละกันตัวจอด้านหน้า พลาสติกครอบตัวฟิล์มยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ถอดเลยนะคะ แถมตัวระบบแอร์เนี่ยเปิดปุ๊บเย็นฉ่ำเลย แอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่เรามีการดูแลให้นะคะนะ ตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบ ซึ่งไม่ต้องกลัวปัญหาที่จะตามมาว่าอุ๊ยซื้อรถมือสองจะซื้อไปใช้ไปซ่อมไปหรือเปล่านะคะ เพราะในเรื่องของรถเนี่ยเราตรวจเช็คสภาพโครงสร้างเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็ปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบ ด้านหลังพื้นที่กว้างนั่งสบายนะ คันนี้ได้พรมไปด้วยเลย ได้แอร์สองช่องจากด้านหลัง คนนั่งข้างหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ และยังมีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ถึงสองช่อง นั่งกันสี่คนสบายๆ แล้วถ้าสมาชิกในครอบครัวมีห้าคนล่ะสามารถไปคันนี้ได้ไหม ไปได้ค่ะคุณพี่ขา เพราะว่าเขามีพื้นที่ในการนั่งให้นะคะ และมีหัวหมอนให้ทุกที่นั่งเลย สายเข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อมเลยนะคะ กับราคาที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นเลยนะคะ ราคาดีราคาคุ้มมาก นอกนั้นยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้เขายังมีตัว roll bar นะคะ ที่ติดมาให้ตรงด้านหลังแบบนี้เลยทรงเท่สุดๆเลยนะ ซึ่งเราไม่ต้องไปเสียเงินแต่งอะไรเพิ่มเลย X Series คันนี้เอาอยู่ทุกองค์ประกอบเลยนะคะ ตัวอักษรสัญลักษณ์จะเป็นตัวสีแดงตัดด้วยโครเมียมนะคะ เฉพาะรุ่นของรุ่นนี้เลยนะ บันไดหรือกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอ่ะมีให้เลือกหลายคัน เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกันอีกคันหนึ่ง คันนี้สเปคเดียวกันเลยนะคะ สเปคเดียวกันเลยได้เป็นชุดแต่งเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าพี่ๆจะชอบเป็นเลขทะเบียนไหน หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะ โทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างที่โชว์ไว้ให้ แอดมินเราหลังบ้านคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะ ในการอัปเดตรถสต็อก D-Max ที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ น้องกิ่งมีให้เลือกชมนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยทีเดียวนะ วันนี้เอามาเรียกน้ำย่อยคัดมาให้แบบจุกๆ เน้นๆ และสภาพเนียบๆทุกคัน ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษจากทางเพชรยนต์รีบติดต่อมาได้เลยก่อนที่แคมเปญนี้จะหมดไปนะคะสำหรับวันนี้น้องกิ่งและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ